สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ป้ายามาตักแหนแดงอีกแล้วเนาะ ตักอีกแล้วจ้า หลาย ดอกใหญ่ด้วยจ้ะ ตักผสมให้งัว ได้หลายแล้ว รอบนี้จะตักออกให้หลายๆ เลย ตักใส่เข่งมาลุ้นกันดูว่าจะได้ขนาดไหน ทุกคนมาดูดอกแหนแดงป้ายาเด้อ ดอกใหญ่ๆ งามงาม หนาด้วยรอบนี้ ป้ายาทดลองเอาไว้ให้มันหนาๆ หลายๆ ดูสิมันจะเป็นแบบไหน ผลปรากฏว่าสมบูรณ์มาก พุ้นน่ะ ดูรากเขาไหมทุกคน รากเขายาวปื๊ดเลย เอาแค่ตรงนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา เดี๋ยวป้ายาขยับเข่งก่อนเด้อ อึ๊บ อุ้ย หลุดมือ พุ้นน่ะ อู้ ทุกคนเอ้ย ดอกใหญ่แท้ๆ ถ้าให้เป็ดไข่กินนี่ก็จะกินดีทั้ง ดูดอกเขา ดูฮากเขา ดูความสมบูรณ์ของเขานี่ ถ้าตักหมดแล้วให้เขาเริ่มใหม่นี่ น่าจะได้เข่งนี่มั้ง คาดว่านะ เพราะว่าตรงนู้นก็ไม่ใช่น้อยๆ ตักแล้วก็เอาไปวางไว้ให้น้ำเขาออก ให้สะเด็ดจักหน่อยเนาะ พอเวลาเราผสมห้ำมันจะได้มีกลิ่นหอมๆ ถ้างัวน้อยป้ายากินเป็น ก็จะให้งัวน้อยแล้วนะนี่ เอาลองให้เราไม่กินจ้า ยังกินนมแม่อยู่ เพิ่นว่าเด้ อู้ ตรงนี้ งามแท้ๆ ดอกใหญ่ๆ สะออน งามโพดโพ ใครอยากทดลองเลี้ยงก็เลี้ยงได้เด้อจ้ะ งบผ้ายางก็ไม่กี่บาทดอก บ่อเฮาก็ขุดเองไม่ต้องขุดลึก ถ้าน้ำเขาแห้งเฮาก็เติมเอา เนาะดีกว่าจะขุดแบบว่า ไม่ต้องรองผ้ายางน้ำเขาแห้งเร็วมากเลยนะ เติมกว่าจะเต็ม คล้ายๆลงทุนทีเดียวอะ ก็ผ้ายางอะ ถ้าอยากใช้ได้นานๆก็เอาหนาขึ้นหน่อย เอาก็มาดู ถ้าน้ำเขาลด ก็เติมน้ำได้จ้า ตักออกเสร็จแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเสร็จแล้วก็เติมปุ๋ยด้วย ปุ๋ยคอก ที่เขามักกันเนาะ จะเติมปุ๋ยสดลงไปด้วยจ้ะทุกคนไม่ใช่ว่าตักขี้งัวมา สดๆแล้วก็เติมลงเลยเด้ไม่ได้เด้ มันจะทำให้แหนดอกเป็นดอกน้อยๆเนาะแหนแสะๆนะ เราต้องมักขี้งัวก่อนจ้ะ อย่างน้อยๆก็ต้องมี3 วัน 2 วัน 3 วันนี่ก็ได้แหละ แนะนำทุกคนได้เลยเนาะจ้ะ เวลาใส่ปุ๋ยขี้งัว อย่าตักแล้วมาใส่เป็นเด็ดขาด ให้มักเอาไว้ก่อนเนาะ เอาแต่น้ำมันน่ะ ถ้าเราแบบอยากตักเพลินๆ ก็ปล่อยให้เขาแน่นๆกันจักหน่อย เรามาตักออก พอตักออกเราก็เติมปุ๋ยเติมน้ำถ้าน้ำลดเนาะ เราก็ เอ้า มีเขียดด้วย รอบนี้ได้หลายมากเลยทุกคน พอดีแหละ แบ่งให้หมูด้วย ดอกใหญ่ นะ มีเขียดนะ คุณ โอ้ แต่หลายแต่อึบ ปลาละบ่ปลาร้า ปลายาลองให้เขาแบบ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้หลายกว่านี้เขาก็จะ เริ่มมีตัวตาย ต้นตาย เขาเรียกต้นหรือกอก็ไม่รู้ มันจะเป็นแบบนี้เนี่ย จะตาย ต้องมาตักออกบำรุงใหม่จ้า โอ้ คลุกขี้ดิน คุณน่ะ ตักเสร็จแล้วนี่จ้ะทุกคน ได้ประมาณนี้แหละ ครึ่งเข่ง โอ้ หลาย รอบนี้หลาย เฮ้ย ดอกใหญ่ๆ หลายๆ เดี๋ยวจะเอาผสมให้งัว อันนี้บ่อเดียว ตักบ่อเดียวก่อนจ้ะ เดี๋ยวอีกบ่อหนึ่งเอาไว้ เพราะว่าตักมาหลายแล้วป้ายาไม่มีที่ใส่ แล้วก็ตากไว้ให้เขาเนาะ อันนี้มันต้องรอให้น้ำสะเด็ดก่อน แต่ว่างัวตัวนี้มันกิน ก็เลยจะเอาไปผสมให้มัน ฮึบ โอ้ย หนักคือกันเด้นี่ โอ้ย หนัก อึ๊ส ใจเย็น ใจเย็น เธออย่า อันนี้เราจะเอาให้งัวเนาะจ้ะเนาะ พอแล้วมั้งเนาะตา บ่หมดก็มีตัวอื่นตัว ให้ตัวอื่นแล้ว อันนี้เราก็เทหำลงไปเลยจ้า โอ้ หมดแล้วบ่ คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน เหมือนเราทำลาบเนี่ย มีเครื่องครัวก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใจเย็นสิลูก ใจเย็นสุดรอ งัวน้อยยังกินไม่เป็นเนาะ ป้ายาก็อยากจะให้งัวน้อยแหละ แต่เขากินไม่เป็น เขามาดมดมดมแล้วเขาก็วิ่งลิบ ก็เลยต้องให้พ่อเพชรก่อน โอเค เขาก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ป้ายาก็จะเอาให้งัวแล้วบัดนี้ เอา ชายน้อย เอิบ ผสมไม่ทันใจนี่ก็จิ <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวติดคอ มันหำนะ ที่เหลือเดี๋ยวป้ายาจะเอาไปวางไว้ให้น้ำเขาไหลออก เพื่อให้หมูเนาะจ้ะ หมูก็จะผสมคล้ายๆกันนี่แหละ แต่หัวอาหารเขาก็จะเพิ่มหัวอาหารมาให้เขามีแบบ มีกลิ่น มีรสชาตินิดหนึ่งเนาะ โอ้ ป้ายาตักแหนแดงแค่บ่อเดียวหอบเลยวันนี้ มันหนา ทดลองเอาไว้ดูว่า ถ้าเฮาไว้นานขนาดเนี้ย มันจะตักได้หลายแค่ไหน จะพอให้งัวกับหมูไหม จะพอได้ขยายต่อ หรือว่าจะเอาแค่นี้ กินดีๆเด้ ย่านแต่เขาจะหยาดเนี่ย ไม่ให้ใครดอกนะ กินไปเถอะ เอา <laughs> โอ้ ร้อน มันเป็นยังไงล่ะลูก ฮะ มันเป็นยังไง หึ แซ่บดูที่ หันใจแรงแท้ เฮ้ย ใจเย็นๆ ค่อยๆกิน มันสิแค้น ติดคอเด้ เออ เอา หูบคำใหญ่ๆ บู้ นะ เลียมือเด้อ อ่ะ เลียกับมือเด้อบู้ เอา <laughs> จ้ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะเนาะ ให้ป้ายาด้วยเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย เพื่อน แล้วป้ายาจะเอาแหนไปวางผึ่งลมให้มันแห้งน้ำก่อน โอ้ หนักเว้ย คือว่าปล่อยไว้ให้ตั้งนานแล้ว น้ำยังไหลออกไม่หมดอีกบ่